สวัสดีครับ รถสวยโดนใจวันนี้พบกับ แมค โตโต้คาร์อีกเช่นเคย แล้วก็รุ่นนี้คันนี้มาจัดเสิร์ฟมาให้แล้วถึงหน้าจอของท่านเลยนะครับ กับตัวของ cr-v สองจุดสี่ EL ปี สองพันยี่สิบ ความคุ้มค่าที่มาพร้อมกับตัว เจ็ด ที่นั่งนะ ที่หลายคนหลายท่านถามไถ่กันเข้ามา เอ้ย คันนี้มันดียังไง คันนี้มันมีอะไรพิเศษ ใครที่ชื่นชอบ ใครที่แบบขับรถไปแล้วขับมาดีขับเดิมๆไม่ได้เนาะต้องมีชุด part มีชุดแต่งมีชุดอะไรหน่อยนี่จัดคันนี้ไปครบๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ได้เป็นชุดแต่งรอบคันของตัวโมดูโลมาให้นะครับมีตั้งแต่ตัวกระจังหน้านะครับสเกิร์ตด้านหน้าแล้วก็ตัวบันไดรอบคันจัดไปได้เลย ภายนอกสวยๆแล้วนะครับ เปิดไปภายในคุณยังเจอตรงเพลทแผ่นประตูนะครับ เป็นตัว cr-v เรืองแสงให้อีกครบทั้ง สี่ บาน โอ้โห ครบแบบนี้ฟังก์ชันมาครบแบบนี้จ่ายเพิ่มหรือเปล่า ไม่ต้องแล้ว ปี สองพันยี่สิบ จัดไปกับราคาแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ทักกันมาได้เลยครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด รถสวยโดนใจ ราคาคุ้มและแถมมีชุดแต่งให้ไปอีกคุ้มคุ้มคุ้ม